หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง วางหยุด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง วางหยุด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง วางหยุด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สามแปด หนึ่งสองสามเก้า หนึ่งสองระวังหยุด หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสอง หนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสามหก หนึ่งสองสามเจ็ด หนึ่งสองสามแปด หนึ่งสองสามเก้า หนึ่งสองระวังหยุด หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสอง หนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสามหก หนึ่งสองสามเจ็ด หนึ่งสองสามแปด หนึ่งสองสามเก้า หนึ่งสองระวังหยุด หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองระวังหยุด
เอาละครับขอพระเจ้าคนทุกคนเด้อ ให้เวลาอาบน้ำห้านาที ไปเลย เดี๋ยวเราฟังสัญญาณเรียกนะครับเสียงออดเรียก
แล้วเป็นยังไงบ้างครับในการออกกำลังกายนี้เพื่อ จุดประสงค์
การออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายได้รับการ ฟื้นฟูหรือว่าเป็นการวอร์มร่างกายสำหรับภารกิจในแต่ละวันในช่วงเช้าทุกวันครับ
อืม อืมครับอันนี้คือทุกวันเลยนะฮะครับ
ทำทุกเช้าครับ
ครับทุกเช้าเลยนะครับในช่วงเวลาเช้าๆนะฮะ
ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นอีกช่วงหนึ่ง
อืม เย็นนี้จะมีการละเล่นอื่นไหมครับคือการกิจกรรมอย่างเช่นเตะตะกร้อหรืออะไรเงี้ย
ก็ก็มีในกิจกรรมของเราก็มีอุปกรณ์การเล่นกีฬาให้
มีไหม อ๋อเล่นกีฬานะ
ไม่ว่าจะเป็นเตะตะกร้อก็ดีแบดมินตันก็ดีมีฮะ
ครับ
มีหมดทุกวัน
ครับในส่วนของการดูแลเขาบอกว่าบำบัดยาเสพติดอย่างเงี้ยการออกกำลังกายนี่ก็ส่วนหนึ่งของเรียกว่าในหลักการของวิชาการอย่างนั้นนะฮะแล้วในการใช้ชีวิตที่อยู่ในนี้ เป็นไงฮะสังคมของน้องๆที่อยู่กันด้วยกันเนี่ยฮะ
ก็อยู่ภายใต้การดูแลของเราก็ใช้ความรักของพระเจ้าในการดูแลพี่น้องแล้วก็ไม่ได้ใช้ยาในการบำบัดยาเพราะฉะนั้นการกิจกรรมก็คือส่วนมากก็แต่ระหว่างวันระหว่างวันแล้วก็นอกจากจะทำความสะอาดเด่นรอบบ้านก็มีการอ่านพระคัมภีร์การอธิษฐานและก็การแบ่งปันพระคัมภีร์ในแต่ละวัน
ครับ ขอบคุณมากครับ อาจารย์มีอะไรที่อยากจะเสนอนำเสนอไปถึงพี่น้องอีกหลาย ๆ คนที่มีปัญหาคล้ายกันในเรื่องนี้เรื่องของยาเสพติดเรื่องของอะไรต่างๆ เหล่านี้
อืม
ครับมีอะไรที่อยากจะหนุนใจไปถึงพี่น้องที่นู่นครับ
ขอพระเจ้าเมตตากรุณาถ้าผู้ที่ได้ยินอยู่ว่าหรือมีญาติพี่น้องที่เข้าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขอได้รับเกียรติจากท่านให้ได้ สำนึกถึง ญาติพี่น้องพ่อแม่เราดีแล้วก็มารับการบำบัดรักษาในบ้านปันรักได้ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังอาจารย์และก็น้องๆทุกคนนะครับขอรับสันติสุขครับพระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าอวยพรครับ พระเจ้าเสริมกำลังน้องๆทุกคนนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ
ขอบคุณพระเจ้า วันนี้เนาะ ผมได้มีถึงวันนี้ล้วนแต่เป็นพระคุณความรักของพระเจ้า เมื่อก่อน สามสิบกว่าปี ผมก็ใช้ชีวิต ชีวิตที่ไม่ดี เคย ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ยาเสพติดก็เคยเสพมาละก็เคยพยายามที่เลิกหลายครั้งผมเลิกไม่ได้ ขอบคุณพระเจ้าวันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคม ปีคริสตศักราชหนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบห้า ผมได้รู้จักพระเจ้าก็ เลิกไล่สิ่งเสพติดทุกอย่างต่อไปผมก็ถวายตัว รับใช้พระเจ้าแล้วก็ทำงาน ช่วยเหลือผู้ที่เสพยาเสพติด เพราะผมได้รับในพระคัมภีร์สอนเราว่า เราได้รับแล้วก็ความรอดได้รับ ที่พระคุณของพระเจ้าเราต้องช่วยเหลือคนอื่นต่อไป นะผมก็ถวายตัวรับใช้พระเจ้า ตอบแทนพระคุณของพระเจ้าถึงวันนี้ ครับผมผมก็ออกมาจากเบิกอรุณเพราะว่าพี่ฉัตรแนะนำ ตอนเล็กมาที่อยู่ที่ศูนย์ศูนย์ลำไยเขา ไม่ไม่มีอะไรเงินก็ไม่มี มาเนี่ยมีแต่ไก่สองตัวตัวผู้ตัวเมียเนาะมีแต่แล้วก็หมาหนึ่งตัวแล้วแมวหนึ่งตัว สองคนมีเงินมีมีเงินติดตัวเนี่ยหกหมื่นกว่า แล้วก็ไปเปิดศูนย์ได้อย่างไรนี่ ผมก็ ไม่ไม่ไม่กล้าคิดเลย แต่พี่ฉัตรก็เอาไปเลยผมก็อธิษฐานกับพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าเปิดทาง ไปแล้ว ก็เข้ามามันเล็กไม่มี ที่ พักดีๆก็คือเช่าอยู่ในศูนย์เขาทำงานกับเขาพาเหล็กเขาแล้วก็ทำงานแล้วก็เก็บลำไยบ้างตัดตัดหญ้าที่ศูนย์บ้างเนาะ ได้เงินมาก็ซื้ออาหารซื้ออะไรให้เด็กเขากินที่อยู่ข้างบนแล้วก็ต่อไปที่มูลนิธินกขมิ้นเขาเขา เมื่อก่อนก็ทำศูนย์บำบัดยาเสพติดที่นี่แต่ที่หลังเขาปิดเขาจะปิดละ เขาก็เลย ขึ้นไป ขึ้นไปไม่รู้เขาขึ้นไปได้อย่างไรเนาะเขาขึ้นไปได้ยินว่าข้างบนก็มีศูนย์บำบัดเขาขึ้นไปดูเขาว่าขอ ขอเข้ามาร่วมนมัสการ ที่นี้ได้ไหมอ่ามีอาจารย์ทั้งสี่ท่านโอ้ได้ได้ได้ขอบคุณขอบคุณเชิญมาเลย เขาก็ได้นั่งฟังผมก็อ่าแล้วก็แบ่งปันให้กำลังสอนเด็กๆเขาเนาะใช้พระคำของเจ้าสอนเขาเขาฟังแล้วก็เขาก็ว่าเอออาจารย์เรามีเรื่องอยากคุยกับอาจารย์ ก็คือเขาคุยเรื่องก็คืออยากจะ ให้ผมใช้สถานนี้ แล้วก็ทำศูนย์บำบัดต่อ นะ ก็คือ ลงลงมา ทำกับทางมูลนิธินกขมิ้นถึงวันนี้ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ไล่สิบปีนี้ได้เข้ามาปีที่สิบสามละ คนที่เข้ามาในนี้เพราะว่า ผมได้ทำถึงวันนี้ก็คือพระคุณความรักของพระเจ้าดลใจผม เพราะผมก็เคยเป็นอย่างนี้มา ผมไล่ แล้วก็พระเจ้าช่วยผมแล้ว ผมต้องช่วยคนอื่นต่อไปเหมือนพระคัมภีร์สอนเราผมจะขอถวายตัวให้พระเจ้า ทั้งครอบครัวของผม แล้วก็ภรรยาผมก็ช่วยกันทำอย่างนี้ตลอด แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเด็กที่ถ้าเรารู้แล้ว เป็นเด็กที่ไม่น่ารักพูดจริงนะคนอื่นมองน่ากลัวแต่เข้ามาในนี้ขอบคุณพระเจ้า เราใช้ความรักของพระเจ้าได้พระคัมภีร์สอนเขาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเขานี่ นะคือพระคำของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าคือ พระเจ้านั่นเองที่ช่วยเขาพระเจ้าผ่านผมเท่านั้นเนาะผ่านภรรยาผมผ่านผมแล้วก็สอนเขา จากคนที่ไม่น่ารักเป็นคนที่น่ารัก จากคนที่คนเก่าเป็นคนใหม่ จากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดี สุดท้ายเป็นผู้รับใช้กลับไปในสังคมเป็นอบตก็มีกลับมาเป็นครูเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็มีเยอะเนาะบางคนเนี่ยกลับไปเรียนพระคัมภีร์และเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นศาสนาจารย์โอ้เขาทำงานได้ใหญ่กว่าผม ขอบผมขอบคุณพระเจ้า ถึงวันนี้เด็กๆเขาถ้าเห็นที่เขาเข้ามาใหม่ๆนี่น่ากลัว แล้วก็บางคนนี่ไม่อยู่ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่แต่อยู่ไปอยู่มา หนึ่งเดือน เอาละเปลี่ยนหมดหมดละ ไม่เพียงแต่อยู่เขายอมอยู่ต่อ นะพวกนี้จะกลับไปหนึ่งคนนะตอนแรกหกเดือนที่ที่เรานี่เข้ามาหกเดือนใช่ไหมเขายอมอยู่เป็นอ่าเป็นปีที่เราได้เห็นเมื่อกี้นี่อ่าหลายคนนี่อยู่เป็นปีกว่าสองปีแล้ว เขาก็ยอมอยู่ไปอย่างนี้ ขอบคุณพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้มีบ้านวันนี้ที่สร้างบ้าน ผมไม่ฝันก็ไม่เคยแค่ฝัน ไม่กล้าฝันนะ แล้วก็สถานที่เนี่ยผมอธิษฐานกับพระเจ้า ที่ที่นี่ก็เหมือนกันเอพระเจ้าแล้วก็ผมอยากจะแล้วก็ผมอยากจะมีสถานที่เนาะที่รับใช้พระเจ้าจริงๆเพราะว่าเช่าศูนย์เขานี่ เขาก็ถามขายอยู่ทุกวันเนาะถ้าเขาขายแล้วผมจะทำที่ไหน พระเจ้าก็ อัศจรรย์นะ ให้มูลนิธินกขมิ้นมาหาผมเนาะ ยอมรับผมรับใช้พระเจ้ากับมูลนิธินกขมิ้นเนาะ แล้วก็ต่อไปลงมาที่นี่ปัญหาน้ำ ไม่มีน้ำได้พาเหล็กเข้าไปอาบน้ำโอ้พระเจ้า แล้วก็ทับเป็นอย่างนี้เนี่ยผมจะทำอย่างไรมันอันตรายอ่ะ เหล็กนะสิบสี่สิบห้าคนเนาะแล้วก็รถก็คันเดียวส่งไปแล้วแล้วก็ต้องกลับมารับอีกอธิษฐานกับพระเจ้าสิบวันนะ ทางหมู่บ้านเนี่ย นะมีน้ำน้ำบาดาลให้ใช้แล้ววะเขาโตโอ้อัศจรรย์มาก และปัญหานี้ผ่านไปแล้ว ผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าผมอยากจะได้รถหนึ่งคัน เนาะมีรถรถเก่าๆหนึ่งคันเนี่ยมันที่นกขมิ้นให้มันมันไม่พอแล้วก็ผมอยากได้อีกหนึ่งคันอธิษฐานสองปี พระเจ้าก็ประทานให้รถหนึ่งคันมีคนถวายให้เนาะ แล้วก็โตไปรถได้มาแล้ว พระเจ้าผมก็อายุมากแล้ว อยากจะได้ที่ใกล้ๆที่ศูนย์นี่ละ อืมก็ ผมคิดว่ามันไม่มีแล้วแถวนี้แต่ผมอยากจะไล่ อย่างที่ใกล้ศูนย์นี่นะ พูดจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าตอบว่า โอ้ซื้อไร่ที่นี้ถูกมากทางหมู่บ้านเนี่ยว่าเราไม่รู้เขาขายอ่ะ ถ้าซื้อมาเนี่ยหลายคนก็ถามซื้อต่อเยอะแต่ผมขอโทษไม่ขายเพราะผมได้มาจากการอธิษฐานเพราะว่าผมแล้วก็ สัญญากับพระเจ้าแล้ว ชีวิตของผมนะ ผมจะถวายให้รับใช้พระเจ้าตลอดชีวิตกับภรรยาผมและครอบครัวของผม ถ้าไล่มาที่มีบ้าน ก็จะ ถวายให้พระเจ้า บ้านหลังนั้นก็เป็น บ้านที่พระเจ้าประทานให้ผมผมก็ทั้งชีวิตของผมทั้งครอบครัวของผมถวายให้พระเจ้าแล้วแล้วแต่พระเจ้าจะให้ผมทำอย่างไรเนาะผมก็ทำอย่างนั้น พูดจริงสภาพร่างกายของผมเนี่ยมันเดี๋ยวนี้อายุก็มากแล้วก็เป็นโรคเนาะมะเร็งด้วยผ่าตัดมะเร็งลำไส้นะ อืมแล้วก็ เตะ เด็กเขาอาจารย์พ่อ นะอย่าทิ้งเรานะเด็ก สร้างบ้านนะอาจารย์พ่อจะไปอยู่ทางนู้นหรือไม่อยู่ที่นี่โอ้ไม่ใช่นะทางนู้นก็สร้างไว้ แต่พูดจริงไม่มีเวลาอยู่ เด็กๆเขาสร้างให้ แต่ ถ้าผมไม่อยู่ที่นี่ใครจะดูแลเขา กินกับเขาอยู่กับเขา แล้วก็ ก็คือ เหมือนพระคัมภีร์ว่า สมใจ สมบัติอยู่ที่ไหนใจก็อยู่ที่นั้น ผมไม่มีสมบัติอะไร สมบัติของผมก็คือเหล็กเหล่านี้ ชีวิตคนที่พระเจ้ามอบให้ผม นะก็คือดูแลคนพวกนี้นะตื่นเช้าตีสี่ก็ตื่นแล้วเด็กยังไม่ตื่นเราต้องเตรียมพระคัมภีร์ภรรยาผมก็เต็มเต็มกับข้าวทุกวัน
มาอยู่ที่นี่ก็มาฝึกทำครับเผื่อว่ากลับไปจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทานบ้างครับ
หมักแค่สิบวิยี่สิบวิตรงนี้เราคือคนแล้วเราใช้ได้เลย
โอ้
ครับผมคนแล้วใช้ได้แล้วก็ลงกระทะได้เลยจะออกมาเป็นเนื้อทอดได้สวยๆอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อืมครับ สูตรนี้ได้มาจากใคร
สูตรนี้นี่เป็นสูตรของอาจารย์แม่ครับผม
อาจารย์แม่ครับ
อืมอาจารย์แม่ที่นี่นะ
อาจารย์ ใช่ครับผมอาจารย์แม่คิดค้นแล้วก็ผลิตแล้วก็ทำให้พวกเราทุกคนแล้วเราก็ทำตามอาจารย์แม่
อ่า อืม อื
นะครับ
ม
ครับ
อืมดีมากเลยครับแล้วก็ตอนนี้อันนี้อันนี้ก็เรียกว่าอาจารย์ยายหรืออาจารย์ป้า
ยายแล้วกันนะลูก สั่งหมูทอดหน่อยเออหมูทอดหน่อยลูกวันนี้อร่อยไหม
ครับผมลองชิมดูนะครับ
อร่อยแน่นอนครับ
อ่าชิมดีบ่ค่ะโอ้ย
ได้ครับครับลองชิมดูได้นะครับ
ชิมชิมโอ้ยเลย
ครับผม หมูจะนุ่ม
อร่อย
การทอดเราจะไม่ทอดนานครับเพราะว่ามันจะแข็งเกินไปเพราะมันเป็นหมูสามชั้นเราจะไม่ทอดนาน
ไม่ทอดนานใช่ไหมคะ อ๋อมีเทคนิคไม่นานใช่ไหมลูก
เราจะทอดแป๊บเดียวให้มันนุ่มๆ
ครับ
让 J 在这里用中文发声，鼓励弟兄姐妹，给他们建。
没有，我其实我不是吸毒的，我只是在家那个不听话。
แต่ขอบคุณพระเจ้านะ เออทำมาได้สิบกว่าปีแล้วก็มีอาจารย์โยคินเป็นทหารผ่านศึกมาช่วยโอ้ขอบคุณเจ้าละพระเจ้าเตรียมไว้ ว่าผมถ้าอาจารย์โยคินไม่มาเนี่ยผมจะทำอย่างไรเนาะผ่าตัดโรงพยาบาลแปดวันอ่ะ ขอบคุณเจ้ามีอาจารย์โยคินเนาะที่คอยดูแลเด็กๆจนถึงวันนี้ ท่านก็สัตย์ซื่อ ในการรับใช้ดีมากทุ่มเทในการรับใช้เด็กก็เนาะนำเด็กเขาก็ดี ขอบคุณพระเจ้าเนาะผมให้มีวันนี้ล้วนแต่เป็นพระคุณของพระเจ้า นะผมมีไหนถวายเกียรติแต่พระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าและต่อนี้ไปชีวิตของผม มอบให้พระเจ้าละอยู่ในโลกนั้นจะเหลือชีวิตที่เหลือนั่น ก็รับใช้พระเจ้าต่อไป และปีนี้ได้สามสิบเก้าปีแล้ว
ครับสวัสดีครับผมแหลมครับอ่าวันนี้ผมมากับพี่น้องมาดูโทรทัศน์ครับมันเป็นห้องพักผ่อนครับก็มาคลายเครียดกับกิจกรรมต่างๆก็หลังจากทำกิจกรรมต่างก็มานั่งพักผ่อนดูโทรทัศน์ดูกิจกรรมอะไรต่างๆในทีวีครับถือว่าถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วอ่าผ่อนคลายภายในตัวครับ ครับ
อาจารย์ได้ดูแลลูกๆที่พี่ฉัตรเอามาขวาก นะ คือเขากลับมาเป็นคนได้
อืม
เขากลับมาเป็นคนที่ใช้การได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
ก็พี่ฉัตรก็ถือว่าอาจารย์เป็น อ่า บุคคลคนหนึ่งที่ปั้นเด็กที่ไม่น่ารักให้เป็นเด็กที่ใช้การได้ นะคะอาจารย์
ขอบคุณเจ้า
แล้วไอ้ตรงเนี้ยที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ที่บอกว่า เอ่อ ตอนแรกเรามาไปเช่าอยู่ที่ข้างบน ซึ่งติดกับตรงเนี้ย ข้างบนน่ะเป็นสวนลำไย
ครับ
โทษนะคะ ตรงนั้นไป เป็นคอกหมูใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ไปอาจารย์เนี่ยไปทำก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ปรับปรุงตกแต่ง เป็นบ้านที่น่าอยู่จากคอกหมู ไปเปลี่ยนแปลงหมดเลย จะขอซื้อก็ก็ไม่ขาย แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ตรงนี้ที่ได้มาอยู่ในพื้นเนี่ยของนกขมิ้นเนี่ย พระเจ้าก็มองเห็นหนทางของอาจารย์ หัวใจของอาจารย์อะที่อาจารย์ รับใช้ดูแลในพันธกิจของนกขมิ้นเหมือนกัน แต่บุคลากรของนกขมิ้นก็ทำไม่ได้ แต่ตรงนี้คืออาจารย์ได้มาทำได้เกิดผล ที่พระเจ้าให้แบบครอบครองแทนไปดูแลแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ตรงนี้พี่ฉัตรมองว่าก็ขอบคุณพระเจ้านะอาจารย์สามสิบกี่ปีแล้วตรงนี้สิบสามปีนะ
สิบสามปี
สิบสามหรือสิบห้า ก็วันนี้ก็เห็นอาจารย์สิ่งที่พี่ฉัตรก็ไม่มีอะไรจะให้อาจารย์นะพี่ฉัตรดีใจ ที่บอกว่าพระเจ้าประทานบ้านให้กับอาจารย์ คือสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่พระเจ้าจะเตรียมไว้ให้กับอาจารย์ หนึ่งลูกก็ได้ เป็นอะไรอ่ะ เป็นฝั่งเป็นฝาทำหน้าที่การงานก็ดีทั้งลูกชายและลูกสาว เนี่ยสิ่งสิ่งที่ว่าบางครั้งคือคนเราเนี่ยอยากจะหนุนใจกับผู้รับใช้ทุกคนนะคริสเตียน ว่าถึงแม้ว่าเราดูว่าเราทำงานแบบเนี้ย คนอื่นมองไม่เห็นแต่พระเจ้าข้างบนมองมองเราอยู่ อาจารย์จงภูมิใจเถอะ ที่พระเจ้าประทานตรงนี้ให้ พี่ฉัตรก็ดีใจ วันนี้พี่ฉัตรมาก็มาแสดงความยินดีด้วยอาจารย์เนาะ ไม่มีอะไรจะให้ขอพระเจ้าเสริมกำลังอาจารย์ ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ ขอพระเจ้าเทพระพรมาอย่างเหลือล้น แล้วลูกๆทุกคนเป็นลูกที่ ใช้การได้ทุกคน ค่ะ และเป็นที่โปรดปรานของลูกๆทุกคนนะอาจารย์
ครับผมขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณอ่าแล้วก็พี่ฉัตรและขอบคุณวันที่นกขมิ้นโอ้นกขมิ้นนี่อ่าก็ทุ่มเทช่วยผม
คือเห็นหัวใจนะในพันธกิจที่เขาอยากจะทำเรื่องยาเสพติดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ในในของนกขมิ้นคือเขาไม่ชำนาญไม่มีบุคลากรที่ชำนาญการตรงนั้น แต่ได้อาจารย์พระเจ้าก็ส่งอาจารย์มาตรงนี้ ตรงเนี้ยคือเป็นสิ่งที่พี่สัตว์มองว่าแผนการของพระเจ้าคือเรามองไม่เห็น
ครับ
แต่พระเจ้าก็คัดเลือกของอาจารย์ อาจารย์ ไม่เคยคิดว่าเราจะได้นกขมิ้นตรงนี้
ครับ
สถานที่แห่งนี้ นะคะอาจารย์ต้องขอบคุณพระเจ้าต้องขอบคุณพระเจ้าทุกๆกรณี
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า
ทำไมแบบ พี่ฉัตรก็เดินมาทั่วแล้วนะคือทั่วประเทศไทยแล้ว บอกว่าการที่ดูแลผู้เด็กที่ไม่น่ารักคือเด็กที่ติดยาที่สังคมไม่ยอมรับอ่ะ พี่ฉัตรมองว่าวันที่อาจารย์คนเดียวนะคือทุกคนที่แบบว่า ทำด้วยหัวใจไม่ได้ทำด้วยหน้าที่
ครับ
การดูแลเด็กน่ะเราดูแลไม่ใช่ดูแลด้วยหน้าที่นะต้องดูแลด้วยความรักกับหัวใจที่เรามอบให้กับเด็ก
คำรักหัวใจ ใช่ใช่
นะคะอาจารย์ตรงนี้พี่ฉัตรก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะที่ว่าต่อไปทรัพยากรของประเทศไทยคือวัยรุ่น
อืม
ที่เราจะต้องดูแลเขาต่อไป
ครับครับ
และผู้ปกครองบางคนก็ไม่ทราบว่าจะเอาเขาไปไว้ที่ไหน
ครับ
ก็ต่อไปคิดว่า พี่ฉัตรคงจะฝากอาจารย์อีกเยอะนะอาจารย์เยอะ
ครับครับแล้วก็วันนี้ก็มีคนจะเข้ามาแล้วผมก็อย่าเพิ่งเข้ามาผมเดี๋ยวนี้ยังยุ่งงานเขาว่าวันที่สิบสามโอ้วันที่สิบสามนี่ไม่ได้มาขอละวันที่สิบสามก็ก็รับปากเขาแล้ว
การทำตรงนี้ถามว่ารายได้ มันเหมือนพระเจ้าเลี้ยงดูนะอาจารย์นะคือ
ครับครับ
เราดูแลเรารู้สึกว่าผู้ปกครองแต่อยากจะหนุนใจอาจารย์ว่าผู้ปกครองก็เหมือนกันเวลาเอาลูกมาที่ศูนย์อย่าคิดว่าไม่มีตังค์อ่ะ
ครับ
มันต้องมาต้องให้คิดว่าอาจารย์ก็ดูแลลูกเนี่ยดูแลเด็กที่อาจารย์ที่พ่อผู้ปกครองส่งมาเนี่ย ยิ่งกว่าพ่อแม่ซะอีกที่อาจารย์ดูแล
ครับใช่
พ่อแม่ยังไม่ได้สนใจถึงขนาดนี้แต่อาจารย์สามเวลาตื่นเช้าตื่นจากอยู่เด็กอยู่ที่บ้าน
ครับ
แปดโมงเช้าบางครั้งลูกยังไม่ได้กินเลยแต่อาจารย์ลูกต้องได้กินแล้ว
ครับ
ลูกได้มีกิจกรรมแล้ว เที่ยงยังไงบางครั้งอยู่กับพ่อแม่ อาจารย์ต้องดูแลลูกแล้วที่ตรงนี้ ห้าโมงเย็นถึงเวลาแล้วแล้วยังฝึกอาชีพให้กับเขาที่ฉันอยากจะแบบ
ครับ
อ้อนวอนต่อพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่เอาลูกมาฝากตรงนี้นะว่า เห็นใจอาจารย์
ครับ
นะคือการที่ว่าสิ่งที่อาจารย์เก็บแค่ตรงนี้เงินแค่ตรงนี้ขอให้มีเงินพิเศษเข้ามาบ้าง นะมีภาระใจ
ได้เห็น ลูกหนึ่งคนออกไป ได้ยินว่าโอ้ลูกคนนี้ดีแล้ว
อืม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวนี้สร้างครอบครัวเนาะมีบ้านมีรถมีอะไรมีครอบครัวบางคนได้รับใช้พระเจ้าโอ้พระเจ้าอวยพระพร ผมรับบางคนถามอาจารย์อิจฉาลูกเขาไหมโอ้ไม่เพียงไม่อิจฉาเขาคุณพระเจ้าต่างหากเนาะอีนี่โอ้ เหมือนพระคัมภีร์ว่าเขาเป็นมงกุฎของผม
ค่ะ
เป็นความปิติยินดีของผม
ค่ะ
ได้ยินอย่างนี้โอ้ผมดีใจเคยมีลูกศิษย์ที่เข้ามาบำบัดกับผมแล้วก็ก็มี พี่น้องที่เคยผมเคยนำให้เขารู้จักพระเจ้าเนาะ พวกนี้เขาก็มา ร่วมงานหลายคนเนาะแล้วก็มีอาจารย์หลายท่านในคริสตจักรที่ก็มาช่วยงานพวกนี้ผมขอบคุณทุกคน นะและขอบคุณที่วันนี้ที่ ท่านนักศึกมา เยี่ยมเยียนมา ครับ
เชิญครับ
กิจการพระเจ้าได้เริ่มต้นไว้นั้นไม่มีวันช้าหรืออยู่พักไป กิจนั้นย่อมไม่ต้องพึ่งมองประการใดแต่จำเริญใหญ่จะพืชพันธุ์เป็นช่อพวง สิ่งดีอันใดที่คนได้คิดทำย่อมเนื่องจากความคิดเริ่มนำไว้ดี กิจดีอันใดที่เริ่มไว้ในบัดนี้จะคอยทวีมิใช่ในขั้นบั้นปลาย ดังนี้แลนาก็เป็นเหมือนต้นไม้ ต้นสูงขึ้นไปรากก็ยังลึกลงและยิ่งพายุจะพัดกินไม้ใบบงรากยิ่งยังลงไปยึดแน่นในแผ่นดิน หากพายุใหญ่จะต้นไม้หักลงเป็นไรถ้าลงเป็นทางลมพัดมา ฝ่ายฝนที่เริ่มตกในยามปลายนานาจังมีเพื่อว่าปลูกพันธุ์พืชจะได้งาม ดังนั้นอย่ากลัวที่พายุผ่านมา พระเจ้าบัญชาให้หว่านพืชโดยตรงและเธอต้องได้ถูกทำลายลงฟ้าลงเป็
พระทรงกระจายพื้นให้แพร่